สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Pirate Overlord The Grand Line เกมมือถือ One Piece Idle อาร์ พี จี มาใหม่นะครับผมเล่นได้ทั้ง สอง ระบบนะ ทั้ง iOS และ Android นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด แจก tier list ตัวละครที่ควรรีหาวิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหน อันดับแรกผมขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่ Welfare ครับ มาที่คำสั่ง Give Code ครับผมให้ทุกคนกรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
ต่อไปจะเป็น tier list ตัวละครนะครับ ผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับ tier list ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีทั้งหมด หก tier นะครับผมมี tier S S S tier S S แล้วก็ tier S A B C นะครับมีทั้งหมด หก tier เนาะโอเคผมเดี๋ยวเรามาดูตัวละครใน tier ต่างๆกันเลยนะครับผม อันดับแรกครับผม tier S S S นะผมสองตัวละครนะครับผมเทพนิกะแล้วก็กราฟเนาะจะเป็นตัวละครที่หายากที่สุดภายในเกมแล้วนะครับผมไม่สามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชานะ จะหาได้จากกิจกรรมและการเติมเงินเท่านั้นนะครับทุกคน ถ้าเราเติมเงินก็น่าจะเติมหลายหมื่นอยู่นะทุกคนเผื่อจะได้เนาะเทพนิกะแล้วก็กราฟนะ จะเป็น สองตัวละคร meta เลยก็ว่าได้นะครับทุกคน ถ้าใครมีอยู่ในทีมนะ ปั้นใช้ยาวๆยันจบเกมได้เลยครับผม ไม่ต้อง หก ดาวก็โหดได้นะครับผมสำหรับเทพนิกะแล้วก็กราฟเนาะจะเป็นตัวละครระดับ ยู อาร์ สามารถเล่นได้ทุกคอนเทนต์เล่นได้ทุกเนื้อหานะครับผมไม่ว่าจะเป็น พี วี พี พี วี อี เล่นได้หมดนะครับสำหรับ สอง ตัวละครนี้เนาะ แล้วก็หายากอีกด้วยนะ ไม่สามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชานะ ถ้าใครมีอยู่ในทีมปั้นใช้ยาวยันจบเกมได้เลยครับผม ไม่ต้องดาวเยอะก็โหดได้นะ สอง ตัวนี้ อ่าต่อมาครับผม tier เอส เอส นะครับ ใน tier นี้เราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้เลยนะครับผมนะ สามารถสุ่มหาได้แบบง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ดวงแล้วเนาะว่าเราจะออกไหมนะนะครับสำหรับตัวละครใน tier เอส เอส นะครับผมจะเป็นตัวละครที่ระดับ เอส เอส อาร์ นะนะครับ เราสามารถนะครับผมปั้นใช้ยาวๆยันจบเกมได้เลยนะครับผมเล่นได้ทุกคอนเทนต์เล่นได้ทุกเนื้อหานะครับผมไม่ว่าจะเป็น พี วี พี พี วี อี เล่นได้หมดนะนะครับแนะนำนะผมให้หาตัวละครตัวซ้ำด้วยนะครับผมเพื่อทำการอัพดงอัพดาวเนาะอ่าเกมนี้นะครับผมถ้าดาวไม่เยอะนะไก่แน่นอนครับผมแต่ละตัวเนาะแนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำนะอัพดงอัพดาวให้เยอะๆไว้เลยนะครับผมอ่าต่อมาครับผม tier S นะครับผมตัวละครใน tier นี้นะครับผมก็ใช้ดีตอนต้นเกมถึงกลางเกมอยู่นะครับผมถ้าใครจะปั้นใช้ยาวก็แนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำนะครับผมอัพดงอัพดาวให้เยอะๆไว้เลยนะครับแต่เราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้เลยนะครับทุกคนอ่าต่อไปครับผม tier A tier นี้สามารถใช้ดีตอนต้นเกมแค่นั้นนะผมมันจะเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ เนาะนะครับมันจะกากกว่าพวกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะทุกคนนะครับแนะนำให้ใช้ตอนต้นเกมก็พอแล้วนะครับต่อไป tier B ครับผมตัวละครพวกนี้ครับผมก็จะเป็นระดับ เอส อาร์ นะครับแต่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวเนาะใช้ตอนต้นเกมก็พอแล้วนะครับสำหรับ tier C นะครับ tier นี้ก็มีติดไว้ ไอ ดี ก็พอแล้วนะครับผมผมขออนุญาตสรุปให้เลยละกันนะครับผมเราควรรี ไอ ดี หาตัวละครใน tier ไหนนะครับอ่า tier S S S นะครับผมสองตัวละครนิกะกับกราฟนะแน่นอนครับผมเราหาได้จากการเติมเงินนะครับผมแล้วก็จากกิจกรรมไม่สามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชานะครับผมอ่าสองตัวนี้หาได้จากกิจกรรมนะครับอ่าให้เล่านะครับผมมารีหาตัวละครใน tier เอส เอส แล้วก็ tier S นะครับผมถ้าเป็นไปได้เนาะให้หาตัวละครที่อยู่ใน tier เอส เอส สุ่มให้ได้สักสองตัวขึ้นไปก็สามารถเล่นได้สบายๆแล้วนะแล้วก็อย่าลืมหาตัวละครตัวซ้ำนะครับผมเพื่อทำการอัพดงอัพดาวเนาะอ่าตามนี้เลยนะครับผมที่เราควรรีหาเนาะ tier เอส เอส แล้วก็ tier S นะครับผมถ้าเป็นไปได้ให้รีหาตัวละคร tier เอส เอส จะดีกว่านะครับผมต่อไปเราควรรีไอดีตอนไหนนะครับผมเราเล่นถึง chapter ที่สองหรือว่าบทที่สองนะผมไม่ต้องเล่นต่อเนาะเรากดมารับของรางวัลตรงนี้นะผมเราจะได้รับตัวกาชานะครับมาเนาะแล้วก็ให้เราออกไปกรอกโค้ดนะครับผมตามที่ผมบอกตอนต้นคลิปได้เลยนะครับอ่ากรอกโค้ดตรงนี้เนาะอ่าโค้ดก็จะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะจากนั้นนะครับผมให้เรามารับของรางวัลที่เมลตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่ารับเสร็จเราไปที่ตู้กาชาปองนะครับอ่าเราจะได้ตั๋วกาชามาประมาณหกสิบใบนะครับทุกคน จากนั้นให้เรามาที่ตู้กาชาปองครับให้เรามาสุ่มตู้แอดวานซ์ครับผมนี่ตู้นี้เลยนะครับผมมันจะการันตีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ อ่าให้เรามาดู rate ในการออกเนาะว่ามันออกตัวละครตัวไหนบ้างนี่เลยครับผม จะมีตัวละครระดับ เอส เอส นะแล้วก็ระดับ S นะทุกคนนี่เลยครับผมสุ่มหาตู้นี้นะนะครับเห็นไหมครับผม ตัวละครไคโดแชงคูดอ่า S อะไรพวกนี้มีหมดนะผมพวกบิ๊กมัมเนาะให้เราสุ่มตู้ advance ตู้นี้ครับผมโอเคครับผมเรามาสุ่มพร้อมกันครับหกสิบ roll นะครับผม มาลุ้นดูนะครับผมจะออก เอส เอส อาร์ ไหมนะครับถ้าไม่ออกก็รีไอดีแค่นั้นครับผม อ่าลองสุ่มดูครับผมโอ้โหไม่ออกครับระดับ R มาก่อนเลยนะครับ อ่ายี่สิบ roll ต่อไปครับผม ออกแบบนี้ ระดับโอ้โห N ครับผมอย่างเกลือครับ อ่าสามสิบ roll ต่อไป เฮ้ยแอนิเมชันแบบนี้ เอส อาร์ ครับผมโอ้ตัวนี้ tier อยากต่ำนะครับผม ไม่เป็นไรครับผมสี่สิบ roll ต่อไปนะครับ ถ้าขึ้นแอนิเมชัน วันพีซนะผมแปลว่าได้ตัวละครพวก เอส อาร์ แล้วก็ระดับ เอส เอส อาร์ นะนะครับ มาลุ้นดูครับผม แบบนี้ได้ตัวอะไร เอส อาร์ ครับผมสโมเกอร์ โอ้โห tier อย่างต่ำนะครับ ได้ตัวไหนครับโอ้โหนึกว่าขึ้นชื่อผมนะถ้าขึ้นชื่อนะผมแบบนี้แปลว่าได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เนาะ โอ้โหไม่ออกเลยครับผมหกสิบ roll นะ อ่าโอเคครับผมถ้าเราสุ่มแล้วไม่ออกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ หรือว่าตัวละครระดับ tier สูงๆนะครับผมทำยังไงทำการรี ไอ ดี ครับผม วิธีการรี ไอ ดี เกมนี้กดออกเข้าเกมใหม่ครับ เราจะออกมาที่หน้า login ใช่ไหมครับผมให้เรากดมาที่ รูปแฟ้มใช่ไหมผมอันที่สองเนาะอันนี้ก็จะเป็นการ login บัญชีแบบ guest นะครับทุกคน อ่าเรียบร้อยนะครับจากนั้นให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการที่จะรีหาตัวละครได้เลยครับผม ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสิบเซิร์ฟเนาะณวันที่ผมอัดคลิปนะครับผมนะเพิ่งเปิดใหม่นะผมเกมนี้นะอ่าเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการที่จะรีหาตัวละครได้เลยนะครับผมสำหรับรีหาตัวละครก็เล่นถึงบทที่สองออกมากรอกโค้ดนะครับก็จะได้รับตัวกาชาประมาณหกสิบใบเนาะ จากนั้นให้เราไปสุ่มที่ตู้กาชาปองตู้ advance นะครับผมเนาะสุ่มให้ได้ตัวละครใน tier เอส เอส แล้วก็ tier S หรือว่าตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมแค่นี้ก็ เล่นได้สบายๆแล้วนะครับผมสุ่มให้ได้สองตัวขึ้นไปเนาะที่อยู่ใน tier เอส เอส นะครับผมสำหรับวิธีการรี ไอ ดี ก็ง่ายๆแค่นี้จบครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบ gameplay กันเลยครับผมสำหรับเกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุดหกตัวละครนะครับผมจะเป็นเกมแนว Idle อาร์ พี จี เนาะจะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณสองนะครับผมเกมนี้ครับผมมันจะต่อสู้ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับทุกคน สำหรับระบบ gameplay นะครับผมมันจะเป็นแนว turnbased นะนะครับเท่าที่ผมดูนะตอนนี้นะครับผม แต่มันจะผสม Idle อาร์ พี จี ด้วยนะครับนะนี่เลยนะครับ ก็ภาพสวยใช้ได้นะครับผมใครที่กำลังหาเกม One Piece นะผมแนว Idle อาร์ พี จี ผสม Turn Based ก็แนะนำเกมนี้เลยนะครับผมแจกเยอะนะครับแจกโค้ดนะครับผมแล้วก็พวกตัวละครต่างๆก็แจกเยอะนะครับผม อ่านี่ครับผมโซโล่นะใช้ ultimate ไปนะครับสโมเกอร์ใน หนวดดำหนวดดำนี้ได้รับฟรีนะครับผมนะ เป็นตัวแทงนะของ เอส อาร์ ที่โหดที่สุดแล้วนะครับ อ่าก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม Pirate Overlord The Grand Line นะครับผมเล่นได้ทั้งสองระบบนะทั้ง iOS และ Android นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ